คำทำนายดวงชะตารายวันวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพุธที่ สาม กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นไปตามข้อมูลปฏิทินทางโหราศาสตร์ ที่ระบุว่าตรงกับวันขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบ ปีมะเสง ในส่วนของวันสำคัญทางศาสนา วันนี้ ไม่ใช่วันพระตามปฏิทินไทย ซึ่งวันพระในเดือนกันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะตรงกับวันที่ เจ็ด สิบห้า ยี่สิบสอง และ สามสิบ กันยายน สำหรับวันสำคัญอื่นๆ วันนี้เป็นที่รู้จักในระดับสากลว่าเป็น วันเกิดโดราเอมอน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและนวัตกรรม การพิจารณาฤกษ์มงคลประจำวัน ในทางโหราศาสตร์วันนี้จัดว่าเป็น วันมหัทธโนฤกษ์ ซึ่งถือเป็นฤกษ์ที่ให้คุณอย่างยิ่ง โดยคำว่ามหัทธโนมีความหมายว่า คนมั่งมี หรือฤกษ์แห่งเศรษฐี ฤกษ์นี้จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับงานมงคลที่เกี่ยวข้องกับการสร้างฐานะและความมั่งคั่ง เช่น การขึ้นบ้านใหม่ การปลูกสร้างอาคาร การจัดงานแต่งงาน การเปิดห้างร้าน หรือกิจการทางด้านการเงินและการค้า การที่วันนี้เป็นมหัทธโนฤกษ์ประกอบกับการโคจรของดาวสำคัญในวันนี้ ทำให้เกิดการรวมพลังเชิงบวกที่โดดเด่นอย่างยิ่ง ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำวันพุธ เป็นสัญลักษณ์ของการเจรจาและการค้าขาย การที่ฤกษ์มหัทธโนซึ่งส่งเสริมความมั่งคั่ง มาตรงกับวันของดาวพุธซึ่งส่งเสริมการค้าขาย จึงเป็นเครื่องยืนยันว่า วันนี้เป็นวันที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจ การเจรจาด้านการเงิน หรือการลงทุนต่างๆ และเป็นโอกาสในการสร้างฐานะให้มั่นคงต่อไป การวิเคราะห์อิทธิพลของดวงดาวในวันที่ สาม กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การโคจรและตำแหน่งของดวงดาวหลัก การพยากรณ์ดวงชะตาในวันนี้ได้รับอิทธิพลอย่างมากจากการโคจรของดวงดาวหลักในจักรราศี โดยดาวพฤหัสบดี เป็นดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองและการขยายตัว กำลังโคจรอยู่ในตำแหน่ง มหาอุด ซึ่งถือเป็นตำแหน่งที่ทรงพลังที่สุด บ่งบอกถึงโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่กำลังเข้ามา ความสำเร็จที่เกิดจากความรู้ ความสามารถ และการได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ในทางตรงกันข้าม ดาวเสาร์ที่เป็นดาวแห่งความอดทน ความทุกข์และอุปสรรค กำลังโคจรร่วมกับดาวราหู ซึ่งเป็นดาวแห่งเงาและแรงบันดาลใจ ส่งผลให้เกิดความท้าทายและบททดสอบครั้งสำคัญที่ต้องใช้ความมานะพยายามอย่างสูง เพื่อฝ่าฟัน การบทบาทของดาวประจำวันดาวพุธสี่ ในฐานะที่วันนี้เป็นวันพุธจึงได้รับอิทธิพลจากดาวพุธสี่ซึ่งเป็นดาวประจำวันพุธโดยตรง ดาวพุธเป็นตัวแทนของการสื่อสาร การเจรจา ปัญญาและไหวพริบ ผู้ที่ดาวพุธส่งผลดีจะมีความคิดสร้างสรรค์ มีความสามารถในการเจรจาต่อรอง และประสบความสำเร็จในด้านการค้า อย่างไรก็ตามหากดาวพุธให้โทษอาจทำให้เกิดความผิดพลาดในการสื่อสารหรือการตัดสินใจได้ การประยุกต์ใช้หลักดาวคู่ในคำทำนาย การวิเคราะห์เชิงลึกพบว่าอิทธิพลของดวงดาวในวันนี้ มีความซับซ้อนและน่าสนใจยิ่งขึ้น เมื่อพิจารณาตามหลักการดาวคู่ ตามหลักโหราศาสตร์ไทย แม้ว่าดาวเสาร์จะโคจรคู่กับดาวราหูซึ่งส่งผลให้เกิดความท้าทาย แต่ดาวพุธสี่ซึ่งเป็นดาวประจำวันนี้ กลับเป็นคู่มิตรกับดาวเสาร์ เจ็ด ความเป็นคู่มิตรนี้จะช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดและอุปสรรคที่เกิดจากดาวเสาร์ได้ทำให้ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการกระทำที่อดทนและมุ่งมั่นมีความเป็นไปได้สูงขึ้น ในอีกด้านหนึ่งดาวพฤหัสบดีที่กำลังเป็นมหาอุดนั้น กลับเป็นคู่อริกับดาวพุธสี่ดังนั้นแม้ว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามาอย่างมากมายจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดี แต่ผู้ที่เกิดวันพุธอาจจะต้องใช้ความรอบคอบอย่างมากในการเจรจาและประสานงาน เพื่อให้ความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นไม่ส่งผลกระทบต่อความก้าวหน้าโดยรวม สรุปคำพยากรณ์ภาพรวม วันพุธที่ สาม กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นวันที่เต็มไปด้วยพลังแห่งโอกาสและความมั่งคั่ง เนื่องจากเป็นวันมหัทธโนแรกซึ่งส่งเสริมเรื่องการเจรจา การค้า และการสร้างฐานะ อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่โคจรอยู่ในตำแหน่งมหาอุดนั้น ยังช่วยเสริมให้ได้รับโอกาสและความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ทำให้ความสำเร็จที่มุ่งหวังเป็นจริงได้ง่ายขึ้น อย่างไรก็ตาม อิทธิพลของดาวเสาร์และดาวราหูที่โคจรรวมกันก็ยังเป็นเครื่องเตือนใจให้ต้องใช้ความอดทนและความรอบคอบในการดำเนินชีวิต คำพยากรณ์โดยรวมสำหรับวันนี้จึงเน้นที่การใช้ความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสารที่รอบคอบ และการทำงานอย่างไม่ย่อท้อ ผู้ที่ลงมือทำด้วยความมุ่งมั่นจะได้รับผลตอบแทนที่น่าพอใจ โดยเฉพาะในด้านการงานและการเงิน ข้อดีวันนี้เหมาะสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจ การเจรจาทางการเงินและการทำกิจกรรมที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ มีโอกาสได้รับโชคลาภและได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ข้อเสียควรระวังเรื่องความใจร้อน การตัดสินใจโดยใช้อารมณ์และความผิดพลาดจากการสื่อสารที่ไม่รอบคอบ คำแนะนำควรใช้เหตุผลนำหน้าอารมณ์ ตรวจสอบเอกสารสำคัญอย่างละเอียดก่อนลงนาม และหาเวลาพักผ่อนเพื่อรักษาสมดุลของสุขภาพกายและใจ สิ่งที่ควรเตรียมความพร้อม ความรอบคอบในการสื่อสารและจัดการเอกสาร